อ่ะสวัสดีนะครับผม สวัสดีทุกๆท่านฮะอยู่กับผมนะครับ ช่องที่เด็ดเมืองไทย Channel เดี๋ยววันนี้ก็จะพามาดูรถคันนี้นะครับผมเดี๋ยวมาถามพี่เขากันว่ารถสเปครถคันนี้มีอะไรมั่งนะครับผมแล้วก็แตกต่างจากคันอื่นยังไงนะครับผมพี่ชื่ออะไรครับ
อ่าชื่อลงครับผม
พี่พี่ลงอ่ะบอกสเปครถคันนี้เป็นยังไงบ้างพี่
ครับผม อันนี้จะเป็นแทรกเตอร์ คูโบต้า เอ็ม อาร์ พัน เอ ขนาดหนึ่งร้อยแรงม้าจะเป็นแทรกเตอร์รักโลก อันนี้จะไม่ปล่อยไอเสียสู่ชั้นบรรยากาศเลย
อ๋อ อ๋อเป็นรถรักโลก
ใช่ครับ จะไม่มีไอเสียออกมาจากสู่ชั้นบรรยากาศเลย เขาจะเก็บไอเสียไว้จนกว่าเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์พอครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ปุ๊บเขาจะ burn ออกมาจะมีกลิ่นแต่แต่ไม่มีควัน
แต่ไม่มีควันมีแต่กลิ่นแต่ไม่มีควันก็เหมือนว่ารถรักโลกไม่มีควันไม่ทำอ่ามลพิษอะไรแน่นอน
ใช่ครับผม ใช่ครับอันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ยูโรโฟ
อ๋อยูโรโฟ
บ้านเราจะเป็นยูโรทูอยู่
อันนี้รถผลิตจากที่ไหนพี่คันนี้
ญี่ปุ่นเลยครับ
ญี่ปุ่นเลยมาจากญี่ปุ่นเลย อ่าแล้วก็คันนี้สามารถทำอะไรได้มั้งพี่คันนี้
อันนี้ก็คือจะเป็นแทรกเตอร์ robot นะครับผมสามารถต่อ ต่อพ่วงอุปกรณ์ได้เหมือนแทรกเตอร์บ้านเราเลยตั้งแต่เตรียมดิน
ครับ
ผานบุกผานพรวนโรตารี่ขุบแต่นี้ที่เรานำเข้ามานี้ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องหว่านปุ๋ย
เครื่องหว่านปุ๋ย
ครับผมเครื่องหว่านปุ๋ยตัวนี้ก็แทรกเตอร์บ้านเราปกติเราเปิด
อ๋อ
พี ที โอ ปุ๊บปุ๋ยก็จะกองอยู่หัวงานเลยถูกไหมครับแต่นี้ถ้าเราเปิด พี ที โอ แล้วเรายังไม่เปิด port control ไฟฟ้าด้านบนปุ๋ยก็จะไม่สั่งจ่าย เราจะควบคุมโดยบล็อก
อ๋อ
control ไฟฟ้า เราสามารถกำหนดปุ๋ยให้ลงกี่กิโลกรัมต่อไร่ก็ได้
อ๋อ
และให้กำหนด port ที่ปุ๋ยลงก็เท่ากับเม็ดปุ๋ยได้เลยครับ
อ๋อสามารถคำนวณได้เลยในเครื่องของเขาได้เลย
ใช่ครับผม ใช่ครับอันนี้จะคำนวณเป็นเอ็กต้าเลยละเอียดกว่าบ้านเรา
อ๋อ อ๋อ อ๋อละเอียดกว่าบ้านเราอ๋อแล้วอ่าน้ำหนักตัวรถนะพี่
ประมาณหนึ่งตันกว่าๆนะครับ
หนึ่งตันกว่าๆอ๋อ แล้วนันนี้ตอนนี้ยังมีจำหน่ายยังพี่หรือว่ายังยังไม่มี
ยังไม่มีนะยังไม่มีจำหน่ายนี่เป็นสินค้านวัตกรรม
อ๋อ
อนาคตแน่นี่ภายภาคหน้าจะนำเข้ามาจำหน่าย
อันอนาคตไม่แน่
ใช่ครับ
อ๋ออนาคตไม่แน่
ก็จะเหมือน เอ็มร้อยสามห้าเราเมื่อก่อนยังไม่มีก็นำเข้ามาก่อนนะมาให้เกษตรกรได้ลองทดสอบ
อ๋อ อ๋อ ได้ลองทดสอบดูก่อนว่ามันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะอ๋อ
ใช่ครับผม
มาเดี๋ยวไปดูภายในนะครับผม
เดี๋ยวเลยครับ
ภายในนี่จะมีอะไรบ้างนะฮะอู้สามารถนั่งได้สองคนเลยเหรออ๋อ
สองสองที่นั่งครับผม ระบบปฏิบัติการจะเป็นภาษาเป็นญี่ปุ่นร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ญี่ปุ่นร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอ๋อ
ครับผม
อุ้ยเบาะล้มด้วยนะครับท่านผู้ชม ระบบมีอะไรมั่งพี่ อ่ะให้พี่ขึ้นมาบอก
อ่าก็จะมีเซ็นเซอร์หลายอย่างก็อย่างอย่างแอร์ก็จะจ่ายความเย็นตามความร้อนในอุณหภูมิในห้องในห้องโดยสารเลย ถ้าเราปรับเป็น auto
อ๋อ ช่องแอร์มีกี่ช่องพี่ก็นี่นี่
อันนี้ครับผม นี่ครับมีด้านล่างนี่ครับ
ด้านล่างอีกอ๋อ โอ้ภายในนี่กว้างนะพี่เนาะ
ครับผม
แล้วอันนี้เป็นระบบไฟฟ้าเหรอพี่
อันนี้ก็เป็นเป็นไฟฟ้าหมดเลยครับผม
ไฟฟ้าหมดเลย
อันนี้ก็จะเป็นเต่าอันนี้ล็อกความเร็วได้นะครับ อันนี้รอบเครื่องเราตั้งรอบเครื่องได้เสถียรหมดได้เลย
อ๋อ ตัวนี้กี่พันรอบพี่
อันนี้ก็อยู่ที่เราตั้งก็ maximum ก็ไม่น่าจะเกินสามพันหนึ่งร้อยรอบครับ
ไม่ ไม่เกินสามพันหนึ่งร้อยรอบอ๋อ
ใช่ครับผมเพราะแทรกเตอร์ก็ไม่ได้ออกแบบมาให้วิ่งในความเร็วอยู่แล้วอันนี้มันทำงาน
อ๋อ อันนี้อะไรพี่เนี่ย
อันนี้จะเป็นระบบเกียร์ครับอันนี้จะเป็นเกียร์รองครับอันนี้เกียร์หลักอันนี้เดินหน้าถอยหลัง
อ๋อเดินหน้าเท่าหลังอันนี้ต้องเหยียบคลัตช์ไหม
เหมือน ไม่ต้องครับเป็นอเป็นเป็น
ไม่ต้องสามารถใส่ได้เลย
hydraulic shuttle หมดแล้วครับ
อ๋อเป็นอ๋อเป็นไฮดรอลิก shackle
ส่วนตัวนี้ก็จะมี low manual high เหมือนแทรกเตอร์บ้านเรา เลย
low manual high
ครับผมเวลาทำงานก็จะปรับมาอยู่ที่ manual
manual เลย
เวลาวิ่ง auto
อ๋อปรับมาอยู่ manual
ครับผม
แล้วก็มีระบบอ่า
ส่วนตัวนี้จะจะเป็น พี ที โอ ครับ
พี ทู โอ
พี ที โอ ถ้าเราหมุนมาด้านหน้าอุปกรณ์ลงแต่ห่างจากพื้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของตัวรถเขาจะทำงานทันที
อ๋อ
แต่อันนี้ก็คือเปิดปุ๊บก็ทำงานแต่ตัวนี้ถ้าอุปกรณ์ไม่ถึง ห้าสิบเซนเขาก็ยังไม่ทำงาน
อ๋อเขาก็ยังไม่ทำงานอ๋อ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของตัวรถครับ
จากจากพื้นใช่ไหม
จากตัวรถจากตัวรถแล้ว
จากตัวรถลงไป
ใช่ครับผม
อ๋อตัวนี้ก็สามารถ จี พี เอส นี่
ก็จะรับสัญญาณดาวเทียมสองจุดครับจะมี ซาลาเปาบนหลังคาด้านนอกด้านนอกสีส้ม
อ๋อ อ๋อ
กับอีกหนึ่งจุดจะเป็นโทรศัพท์รับสัญญาณบลูทูธ
อ๋อก็โทรศัพท์เราได้เลยอ๋อ
ใช่ครับผมจะเป็นของของเขาโดยเฉพาะ
อ๋อของเขาโดยเฉพาะเลย
ครับผม
อ๋อ
ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นระบบ autopilot ครับถ้าเราใช้งานเราต้องกดลงมา
autopilot นี่หมายความว่าไงพี่
วิ่งรถไม่มีคนเลย
ไม่มีคนสามารถขับ
ใช่
แล้วเขาตัวเขาขับเองได้เลยอ่า
ใช่ครับผม ส่วนตัวนี้จะเป็นบล็อก
autopilot
control ไฟฟ้าที่ผมบอกเบื้องต้นนี้ว่าสั่งจ่ายปุ๋ยครับเราจะเห็นได้แล้วว่าเราสามารถกำหนดเม็ดปุ๋ยความเล็กของเขาได้เลย
อ๋อสามารถคำนวณได้กับตัวนี้เลย
ใช่ครับผมเราสามารถคำนวณเลยว่าจะให้ลงกี่กิโลกรัมต่อไร่ปุ๋ยเม็ดขนาดไหน
อ๋อ อ๋อสามารถปรับได้เลย
ใช่ครับจะเป็นปุ๋ยผงปุ๋ยเม็ดได้หมดเลยครับผม
อ๋อได้หมดเลย ตัวอุปกรณ์นะ ตัวนี้ผมถามหน่อยพี่มีกี่เกียร์
อันนี้เป็นเกียร์ออโต้พี่
อ๋อเกียร์ออโต้อ๋อ
ใช่ครับผม จะมีเหมือนรถยนต์เราปกติ
เป็นเกียร์ออโต้
low low ก็ออโต้มัน
อ่าอ่ามันจะเหมือนรถกระบะเอ้ยรถเก๋งที่เป็นเกียร์ออโต้เลยอ๋อจะมีเกียร์
มัน ใช่ครับใช่ครับผม
D
ใช่ครับผม
เกียร์ อะไรนะตัว S ที่มันอะไรนะมี
ใช่ครับอันนี้ก็ความเร็วเขาก็ maximum อยู่ที่สามสิบสาม
อ๋อสามสิบสามอ๋อ
สามสิบสามกิโลเมตรต่อชั่วโมง
อ๋อโอ้ก็ถือว่าไวอยู่นะ
ไว้อยู่ครับ
สำหรับรถไถ
ได้ครับผม
อ่ะ อันนี้แล้วเอาลงก่อนครับผม แล้วตัวนี้บรรจุน้ำมันได้กี่ลิตรพี่ เต็มถัง
น่าจะร้อยนะพี่
แล้วคือร้อยเหรอ
เขาไม่เคยเติมไม่เคย fix เลยที
อ๋อที่พี่บอกว่าควันที่เขาจะไปบรรจุบรรจุอยู่ในนี้เหรอ
เนี่ยครับอยู่ในนี้ครับอยู่ในเครื่องยนต์ตัวนี้ครับแล้วจะใช้เราจะมี
อ๋อ
AdBlue อีกหนึ่งตัวคือตัวนี้สารที่ว่ามาช่วยบำบัดไอเสีย
อ๋อ ไอเสียอ๋อ
จากเป็นพิษให้ไม่ให้เป็นพิษครับผม
พูดถึงว่าถ้าเราไปหาซื้อก็ตอนนี้ยังไม่มาเนาะอนาคตไม่แน่
อันนี้ก็น้ำมัน AdBlue ตัวนี้ก็ใช้เหมือนใช้ตัวเดียวกับเบนซ์บีเอ็มเลยครับที่เขา ไม่ปล่อยไอเสียออกครับ
อ๋อไม่ปล่อยไอเสียออกแล้วทุกอย่างควันอะไรหรือว่าอะไรต่างๆก็มาอยู่ในนี้
ใช่ครับผม
จนเต็มนี่เขาก็ถึงจะปล่อยออกอ๋อ
ใช่ครับครบหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เขาถึงจะ burn ออก เขาจะพอครบร้อยเขาจะโชว์ให้เราว่าให้จอดรถ ล็อกเบรก ตั้งรอบเครื่องอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย รอบต่อวินาทีเขาก็จะ burn ออกมาประมาณสามนาที
อ๋อวันนี้มีให้ขับดูไหมพี่
มีครับผมเดี๋ยวช่วงบ่ายจะวิ่งให้ดูครับวิ่งตัวเปล่าเลยครับผม
อ่าเดี๋ยวเรามาดูช่วงบ่ายอีกรอบหนึ่งว่าเขาจะวิ่งเป็นยังไงเนาะ
ครับผม
อ่ะเรานี่ก็ฝากพี่ไว้แค่นี้แหละ
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวมาดูตอนบ่ายครับผมไปไปละ โอเคครับ ตอนนี้ก็ทำการสตาร์ทเครื่องนะครับเขาบอกว่ารถคันนี้นี่ไม่ธรรมดานะครับไม่เกิดควันใน ท้องถนนแน่นอนฮะหรือว่าขับทำงานนะฮะ เขาบอกว่าเป็นรถรักโลกนะครับผม นะ ร้อยแรง บอกเลยตอนนี้ยังไม่มีที่ไทยนะฮะเป็นรถทดลองนำเข้ามาจากญี่ปุ่นโดยตรงเลยนะครับผมสำหรับคูโบต้าคันนี้ เป็นเกียร์ออโต้ครับระบบเกียร์ เดี๋ยวเรามาดูกันเป็นยังไงนะครับ ทำการขยับแล้วครับ ผู้ไม่ต้องเหยียบคาเลยฮะเดินหน้าถอยหลัง
ได้นะครับเขาขยับการทำงานทันที จุดเด่นของเขานะครับก็คือจะลดปัญหาเรื่องคนนะครับในในการขาดแคลนแรงงานของบ้านเรานะครับผมตัวนี้นะครับสามารถทำงาน โดยไม่ต้องใช้คนเลยนะครับ
คนอยู่นี่ครับรถอยู่นู่น แล้วมาดูว่าจะกลับมาไง
อันนี้แทรกเตอร์จะเริ่มทำงานเราจะรู้ได้ไงว่าเขาทำงานหรือเปล่าเราก็จะดูเมเนจที่หน้าจอได้เลยนะครับเราสามารถดู
อะไรคนขับนะครับผม
ว่าเขาทำงานจริงหรือเปล่าครับอย่างที่ทำงานอยู่ครับก็จะมีสิ่งถ้าเขาทำงานแล้วนะครับ เราสามารถเพิ่มความเร็วตัวรถได้ความเร็วรอบ ของของปุ๋ยได้นะครับผม
โอ้คน คนขับอยู่นี่
อันนี้น่าจะมีเจ้าหน้าที่เดินผ่านครับ
แบบไร้คนขับฮะ ก็จะประมาณนี้เลยครับผมอ่ะโอเคฮะ เดินมาดูกัน โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ แบบไร้คนขับ มาหลังจากเราสอบถามข้อมูลไปนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับระบบการทำงานนะครับผมคันนี้ สำหรับคูโบต้า เอ็ม อาร์ ร้อย เอ้ยพันเอนะครับผม เขาบอกว่ารุ่นนี้มีพิเศษฮะ ขับแบบระบบ จี พี เอส ไม่ต้อง ใช้คนขับไปอยู่บนรถเลยนะครับผมอันนี้ก็ เขาตั้งค่ากันฮะ ตั้งระบบ เสียงนี้นิ่มมากเลย มาแล้วครับ เป็นเกียร์ออโต้ เพราะว่าไม่มีมลพิษออกนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นรถนำเข้าจากญี่ปุ่นนะยังไม่มีนะครับผมเป็นคันแรกของประเทศไทยเลยก็ว่าได้ครับสำหรับแบบนี้ ทรงนี้นะ ระบบไฟฟ้าทั้งคันครับ น้ำหนักไม่น่าเชื่อแค่ตันกว่านะพี่น้อง ตันก็กลัวครับพี่น้องถือว่าไม่หนักนะครับตันสองตัน อ่ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันฮะคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ